ทีวี
อ่ะอยู่กันที่ part สี่นะฮะ บาย reset อยู่ที่ไหนกันวะ
มามา ทำทำเองออกัสออกัสมา
เขา
ไม่ใช่
อยู่ตรง
เล่นอ่ะ
part สี่
เออเขาบอกไปกินข้าวอ่ะ ไหนไปไหน
ไม่ใช่ part สี่ไม่ใช่ part สี่
มา
ตามมาตามมานี่ก็ตามมาตาม
มา
เรานำนะเนี่ย
นะ
มันไล่อยู่
กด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  กดข้างล่าง
ทีวีมันกดได้กดจนหน้า
กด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 จนหน้าจอดำ
กดเข้าไป
กดกด
โลมันไม่ได้ให้กดอย่างเดียวนั้น
ไม่กด
อ่ะจบแล้ว
เออนั่นแหละได้ไหมได้ไหม
อ่ะจบแล้วอ้าวยัง
มันไม่ได้จบเรา warp ละ ยังไม่ warp ดิ
สวาบแล้วอ่ะ
มันมันคือโบมาแค่
เดี๋ยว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 
warp ละ
จนหน้าจอดำ
บ้านนี้มีคนสำรวจไปแล้วนี่หว่า
เราสำรวจเองได้ไหมได้ไหมหยุดก่อนได้ไหมหยุดหยุดหยุดตรงนั้นได้ไหมอย่าเพิ่งไป
ทำไม
เธออยู่ไหน
จะถ่ายอันทายจะถ่ายให้คนดู
โอเคได้
ทำไมบ้านนี้มีอะไร อยากสปอย
ตามมา เห็นไหมมันไล่เรามาแล้วไล่พวกเรากลับมาแล้ว
อ้าวก็ต้องกดใหม่อ่ะ
เออมันไล่พวกเรา
อะไรพวกเราก็ต้องกดใหม่อ่ะ
ใช่
กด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 หน้าจอจะดำแล้ว เรียบ
กดกดกด
เพอร์เฟก
กดกดอีกกดอีก อ้าวอ้าว
กดกดกด
หาไปไหน
เออเนี่ยเนี่ยเออตามโอกัสไปตามโอกัสไปโอกัสโอกัสนำทางแม็กหน่อย
มันซ่อนได้ ทำงานนี้ไป
อันน้าจอดำละ ฮะ
รอกันรอกัน
มาละ ตามมานะ อันนี้เป็นห้องที่เรา
ไม่ทำ
ไปสำรวจเพิ่งไปสำรวจมาก็ประมาณเนี้ยแล้วเราก็เจอของตรงนี้ตามมา
มันอาจจะ ไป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 
มีอีกห้องหนึ่งที่มันที่มันเขียนคำว่า กลับไป
Go back go back นี่เรียกว่า go back กลับไป
ห้องนี้เนี่ย
อนอกัดหาย
โดนรับกลับ
โดนไล่เอาการโดนไล่ไม่เป็นไรเอาในแม็กเข้าไปเลย
ไหนเข้าไปทางไหน
ตรงนี้เลยเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปเราไปด้วยอ่ะเดิน
ร้อยมาแล้ว
เนี่ยมีคำด้วย go back กลับไป มันไล่พวกเรากลับไปแล้วพวกเราได้ของมาแล้วนะ ก็แปลว่าพวกเราได้ของมาแล้วพวกเราก็ต้องไปทำอะไรบางอย่าง
ได้วงกลมหรือเปล่า วงกลมอ่ะ
เออก็เป็นไปได้
กระโดดเก็บหลอดไฟ
go back มันไปไม่ได้ทำไม
ไหนคำว่า go back
เนี่ยตรงพื้นน่ะเห็นไหม
ไหนวะอ๋อ ทำไมเราไม่เห็นว่าเดินตั้งนานโอ้โห เอาเรื่อง
แล้วกลับไป
อ่ะนี่อะไรบ้านนี้มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
อ่ะบอกว่าพวกเราก็ต้องกลับอีกแล้วมาผีอยู่ไหน
ฮะ
ผีอยู่ไหน
กลับไงประเด็น
เขาจะมีผีมาไล่พวกเราอยู่แต่แต่เราเคยเคยเคยเจอผู้หญิงโดน
เราอยากกลับ
โดนโดนโดนอะไรนะเขาเรียกมาโดนแขวน
อ้าวแล้วเราอยากไล่โดนไล่อ่ะ เอ้า จะกลับเฮ้ย
ก็ reset เสียง
เวลาจะสำรวจมันก็เอ้ยทางต่ออ๋อไม่ใช่
ไหลทางดิ
พอ reset แล้ว
เออ reset reset โอ้มันไม่มาเวลาอยากให้มันกลับก็ไม่มา ท้อแท้
อืม เล่นมาหลายชั่วโมงแล้วนะ
ลองตรงไปดูดิ ทาง
ตรงยาวเลยไม่ต้องสน
ตรงทางมามั่ว เอากลับมาห้องทีวีเฉย
อย่าให้พวกกันอย่าให้มันหลอกเราเถอะ
เราจะไม่เข้าไปห้องทีวีอีกเรารู้เลยเราจะไม่เข้าอีก ใช่เราจะไม่เข้าอีก
ไม่ได้หยุดอัดคลิปหรือเปล่าอันนี้บอกเลย
เราจะไปที่ห้อง puzzle อัดคลิปอยู่ อันนี้ part สี่แล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่ดิ part สาม episode สี่
แล้วตอนเธอไปกินข้าวเธออัดคลิปไหม
ไม่
ไม่ได้ก็เห็นเธอ เอ เอฟ เค ดิ
เฮ้ยพื้นเปลี่ยนไปนะตรงเนี้ยเพิ่งสังเกต โอ้โห
ไม่นะ
ไม่ตายหรอก เฮ้ย โอ้นี่ใจเก็บได้คือครึ่งวงกลมแล้วก็ขาดอีกครึ่งวงกลม
ใช่
ก็ต้องไปแก้ puzzle ไงแล้วก็พูดถูกแล้ว
ถ้าเก็บได้อันหนึ่งไอ้ตรงห้องอันนั้นเราหมายถึงไอ้ห้องไอ้ที่เราไปดูไอ้ห้องทีวีอ่ะ
แล้วผีมันไปไหน
ก็นั่นแหละ
ที่เก็บมา
ก็ขาดอีกหนึ่งอันตรง puzzle
ห้อง puzzle อยู่ไหนก่อน
เรารู้เราจำทางได้ แต่ว่าเราต้อง reset นะอันนี้ไงเจอแล้ว
คันโยกอ่ะ
คันโยกทำอะไรไม่ได้ถ้าเรายังไม่เสร็จ
กดมั่วๆเดี๋ยวก็ถูก
เออน้องกัสพูดถูก
มั่วๆเดี๋ยวก็ถูกเอง
แต่เรามีอันที่ตรงล็อกที่สุดแล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ
มันต้องให้ลงไป มันต้องให้อันหนึงลงไปตรงนี้เห็นไหมไอ้ตรงรู
โอเคเราเข้าใจละทุกคนออกออกหน่อยออกออกออกทุกคนเลย
เกมเหรอ
มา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 แป๊บนึงนะ นี่เห็นไหมปิดแล้ว กด lever this lever stuck แต่มันปิดรูแล้วนะ หรือว่ามีรูอีก มีรูอีก
เออเป็นไปได้
หารูนี่มีรูตรงไหนอีก จะได้แก้
ไอ้ตรงสีชมพูเนี่ยเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีม่วง สีเขียวปิดแล้วไม่ต้องเยื่อน ลองเลื่อนสีเขียวออกได้ไหม ไม่ได้
สีเขียวมันเลี่ยงไม่ได้ครับ
แล้วพวกเราทำอะไรอยู่เนี่ย
หรือว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวตรงนี้เหรอ
ไม่น่าจะเกี่ยว
เอ้ยยังไงเอาเอาเอาสีเหลืองออก เอาสีเหลืองออก แล้วก็สีน้ำตาลเข้ามา แล้วก็สีเขียว เอ้ยไม่ไม่มันตรงล็อกทุกอย่างเลยอะไอยเดี๋ยวต้องเอาสีสีสีส้มออกก่อน สีเขียวออกไป แล้วก็ตามด้วย
เอาสีเขียวออกไม่ได้เอาสีเขียวตรงนี้ออกไม่ได้เอาสีเขียวตรงนี้
แล้วก็เอานี้เข้ามา แล้วก็หายังหาวิธีทางเอาสีส้มออก เอ้ยเอาสีเหลืองออกได้ไหม
เราจะต้องเคลียร์ไอ้ตรงด้านบนด้านข้างอะแล้วเราก็ต้องทยอย
ดึง แล้วก็ อ้อรู้แล้ว ต้องเอาสีเขียวอ่อนออก เอาสีฟ้าด้วย
สมองเริ่มสมองเบลอ
สมองเบลอ
เธอบอกว่าเลิกกัน อ๋อรู้แล้ว
ไม่ได้
โอเคทุกคน หยุดก่อน เดี๋ยวเราทำเอง นี่รู้ละ
ผีมากระแสตายจบไหม
<laughs> อืม
พี่กัญชาให้แม็กมันแทงแม็กมันเรียกเขียวแล้วเราก็เรียกเขียว เธอไปหลบด้านหลังกัญชาเธอไปหลบตรงสวิตช์หน่อยจะทวงผี
สีเหลืองเลื่อนมาสีส้ม หาสีส้ม เอาออกก่อน เอาสีฟ้าขึ้น
คิดแบบนักวิชาการ ตั้งชื่อคลิปเลย
ฟ้าขึ้นเอาสีเขียวลงมา
puzzle มัน
อันนี้ออกก่อน
โอ้ย
พอบอกให้รู้ว่าต้องทำยังไงมันก็ต้องหาทางให้ได้
เอาสี เอาสีฟ้าขึ้น อืม มันขัดตรงสีน้ำตาลเนี่ยต้องลื้อแหละ
อืม
ลื้อลื้อก่อน
ลื้อลื้อลื้อ ลื้อบ้านลื้อเมือง
สีน้ำตาลมันโคตรขัด
ดึงออกเลยไหมเพื่อมีมือไหมเหรอ
เออ
ถ้าเราไม่ได้ก่อนพวกเราค่อยประกอบเอง
เออ
ประกอบวางวางวางลงไปฮะเวลาหมุนแบบนี้ก็ได้นะ
เนี่ยสีส้มมัน เฮ้ย
ข้างหลังในแม็กกันมี
โอกาส ดู
อะไร
ดูนะ
บ้าขึ้นมา
โอ้สีน้ำตาล
ต่อยไหม
สักทีอ่ะ
เธอต้องเอาสีเขียวยกขึ้นก่อนแล้วก็ติดสีส้มดิ
โอ้ย
เธอต้องเป็นนักวิชาการใช่ไหมคุณถึงคิดตัว
อ้าว ทุกอย่างติดขัดหมดเพราะสีเขียวอันเดียว เพราะที่พวกเราเลือกสีเขียวนี้ออกมา อ้าว เอา เอากลับไม่ได้ เอาแล้วเอาแล้วเอาวันแล้ว
มันเลยคราวนี้
ดีเกมไหมครับ
แล้วสีเหลืองอะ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 เอาแล้วเอาแล้วเป็นไรครับเนี่ยเป็นไรครับเนี่ยเป็นไรไม่ครับเนี่ย
ทุกอย่างมาติดขัดไปหมด
ทุกอย่างมันติดขัดจราจร
อึบอึบอึบ
มันต้องเอาทางเอาสีส้มไม่ได้ เอาสีเหลืองขึ้นดิ
มันต้องเอาสีเหลืองอ่ะถ้าสีเหลืองไม่ติดมันไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ มันติดเพราะสีเขียวสีเดียวจริงๆตอนนี้
ขยับ
ใช่ สมมุติว่าอ่ะสีเขียวมาสีแดงเอาเข้าแล้วอันนี้สี
พวกเราทำไม่ดีกันเอง
มันก็จะเอาขึ้นได้อ่ะโอ้โหสีเขียวเวน
เอ้า
สีเขียว
ขันสวิตช์ได้ไหม
ฮะ โอ้ยมันมันกระตุกไง
ฮะ
ฮะ ฮะ
เอาไง
เราคือใคร
มันให้มันให้เลือก
และชิ้นส่วนเราจะได้วิ่ง
กลับไป โอ้เล่นตั้งนานเฮียถูกแล้ว
โอ้ เล่นตั้งนานโดนหลอก
ถ้าเราไม่ขัด ถ้าเราไม่ขันสวิตช์นะเล่นไปอีกนาน
เออเล่นได้สเล่นสนุก
แล้วก็มีกระจกวับไป
ไป
ไป
กระจกมั้ง
teleport จบสักทีเถอะ
กระจกไว้ทีเถอะขอ
ในที่สุดทุกคนความสำเร็จอยู่ที่ไหนอะ
โอ้ย
ไหนว่าความสำเร็จ
โอ้โหไม่มีความสำเร็จ
นะโมตัสสะภะคะวะโตมีอะไรไหม End of chapter หนึ่ง chapter หนึ่ง
หนึ่ง
Yes
yes
มันแค่ chapter หนึ่งเอากัน
อ๋อ
มันแค่ chapter หนึ่ง
แค่ชัดหนึ่งแอป
โอ้
เออ
มาไป chapter สองกัน อ๋อเดี๋ยวนะ
part สอง
chapter หนึ่ง
ไม่ใช่ไงพวกเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งเล่นด้วย
อ่ะจบแล้ว
อ๋อพวกเรา
กัน
กระสำหรับคลิป
พวกเราไป chapter หนึ่งแล้วแต่แต่ chapter สอง
episode สี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้ามี chapter สองก็มาเล่นด้วยกันกับน้องแมวนะ
คลิปนี้เหนื่อยมากเลยครับ เล่นประมาณสองชั่วโมง
เออ
แมว ไปกันไปรอเลยนะทำสองชั่วโมง
ไอ้ น้องเหมียว